สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจจากหน้าประวัติศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
เราจะคุยกันถึงสตรีกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่อาจทำให้หลายคนเอ่อประหลาดใจเมื่อมองย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาล
ครับผม
นั่นคือกลุ่มสตรีที่ถูกเรียกว่า นครโสเพณี หรือหญิงงามเมือง ซึ่งภาพจำแล้วก็สถานะของพวกเธอในยุคนั้นเนี่ยแตกต่างจากปัจจุบันอย่างน่าสนใจทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ หลายคนอาจจะนึกถึงภาพลักษณ์เชิงลบ หรือแบบสถานะที่ต้องปิดบังซ่อนเร้นเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ในอินเดียสมัยพุทธกาลตำแหน่งนครโสเพณีหรือหญิงงามเมืองเนี่ยเอ่อถือเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติเป็นที่ยอมรับนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ ต้องผ่านการคัดเลือกอย่างพิถีพิถัน แล้วก็ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองของแคว้นนั้นๆ ด้วยซ้ำไปครับ
โห ไม่ธรรมดาเลย
ครับ พวกเธอไม่ใช่แค่หญิงงามนะ แต่มีความสามารถรอบด้าน แล้วก็สร้างรายได้ให้ท้องพระคลังจำนวนมหาศาลเลย
คล้ายๆ กับเรื่องคังกูไบที่เราเคยได้ยินเหมือนกันเนาะที่สะท้อนพลังผู้หญิงในมุมที่เราอาจจะคาดไม่ถึง จากหลักฐานที่ปรากฏในพระไตรปิฎกแล้วก็คัมภีร์อรรถกถาต่างๆ ว่าพวกเธอเป็นใคร มีบทบาทอะไร แล้วก็อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำพาพวกเธอมาสู่เส้นทางแห่งธรรมะ
ถูกต้องครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากทั้งพระไตรปิฎกอรรถกถาที่ขยายความเรื่องราวเหล่านั้น รวมถึงเอ่องานศึกษาเชิงวิเคราะห์ในยุคหลังๆ ด้วย
ค่ะ
เป้าหมายก็คือทำความเข้าใจชีวิตบทบาท และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นทางการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การบรรลุธรรมของพวกเธอ ตามที่ตำนานได้บันทึกไว้ และก็เล่าขานสืบต่อกันมาอย่างละเอียดเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ท่านแรกเลยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวเด่นที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้นเลย คือนางสิริมาแห่งเมืองราชคฤห์แคว้นมคธค่ะ
กับนางสิริมานี่ดังมาก
ใช่ค่ะ เธอเป็นหญิงงามเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ในคัมภีร์ระบุว่าค่าตัวของเธอสูงถึง หนึ่งพัน กหาปณะต่อคืน
หนึ่งพันกหาปณะ
ค่ะ กหาปณะนี่คือหน่วยเงินสมัยนั้นเนาะ มีคนลองเทียบเป็นมูลค่าปัจจุบันแล้วนะคะ อาจจะสูงถึงราวๆคืนละ ห้า ล้านบาทเลยทีเดียว
โอ้โห ห้าล้านบาทต่อคืน ตัวเลขนี้สะท้อนสถานะที่ไม่ธรรมดาของเธอจริง ๆ ครับ
จริง ๆ ค่ะ
แล้วก็ยังชี้ให้เห็นว่า อาชีพนี้ในยุคนั้นเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย มีระบบชัดเจน ได้รับการยอมรับในสังคมนะครับ
อืม
มีบทบาทแม้กระทั่งในการรับรองแขกบ้านแขกเมือง ซึ่งต่างจากมุมมองและก็สถานะทางกฎหมาย ในสังคมไทยปัจจุบันแบบอย่างสิ้นเชิงเลย
ต่างกันมากเลยนะคะ
ในแง่นี้สังคมอินเดียโบราณดูจะเปิดกว้างกว่าสำหรับบทบาทของสตรีในบางแง่มุมนะครับ
เรื่องราวของนางสิริมาที่เกี่ยวกับเอ่อการเข้าสู่เส้นทางธรรมเนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากค่ะ เกี่ยวพันกับครอบครัวของเศรษฐีใหม่คนหนึ่งคือปุณณเศรษฐี
อ๋อ นายปุณะเดิม
ใช่ค่ะ ซึ่งเดิมทีเป็นคนยากจนชื่อนายปุณะ เรื่องมันมีอยู่ว่าภรรยาของนายปุณะได้ทำบุญครั้งใหญ่กับพระสารีบุตร
ครับ
ซึ่งท่านเพิ่งออกจากสมาบัติชั้นสูงที่เรียกว่านิโรธสมาบัติ
ครับ นิโรธสมาบัติ
ใช่ค่ะ เป็นการพักผ่อนในความดับสนิทของจิต เชื่อกันว่าการทำบุญกับพระอรหันต์ที่เพิ่งออกจากสมาบัติแบบนี้ จะได้อานิสงส์แรงมาก
ใช่ครับ แรงและเร็วด้วย
ปรากฏว่าผลบุญส่งผลทันทีเลยค่ะทำให้ที่ดินที่นายปุณณะไถไว้ กลายเป็นทองคำทั้งหมด
โอ้โห บุญส่งผลทันตาเห็นจริง
ใช่ค่ะ ด้วยความซื่อสัตย์นายปุณณะก็นำความไปแจ้งพระราชา พระเจ้าพิมพิสารก็ทรงให้กรรมสิทธิ์ในทองคำนั้นแก่นายปุณณะทำให้เขากลายเป็นปุณณะเศรษฐีในทันที
ครับ นี่เป็นพื้นฐานเรื่องราวที่จะนำไปสู่เหตุการณ์สำคัญของนางสิริมาต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ พอปุณณะเศรษฐีมีฐานะขึ้น ลูกสาวท่านชื่อนางอุตรา ก็ได้แต่งงานไปกับลูกชายเศรษฐีต่างเมือง
ครับ
แต่ว่าครอบครัวฝ่ายสามีเนี่ยไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาทำให้นางอุตราไม่มีโอกาสทำบุญเหมือนเคย โดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษา
อ่า ครับ น่าอึดอัดใจแทน
นางอึดอัดใจมากค่ะ จนกระทั่งเหลือ สิบห้า วันสุดท้ายก่อนออกพรรษา นางทนไม่ไหวจริงๆ ก็เลยไปเจรจากับสามี ขอเวลา สิบห้า วันนี้ไปทำบุญสร้างกุศลอย่างเต็มที่
ครับ แล้วสามียอมเหรอครับ
คือนางเสนอทางออกที่น่าทึ่งมากค่ะ นางบอกว่าจะไปจ้างนครโสเพณี มาทำหน้าที่ดูแลปรนนิบัติสามีแทนชั่วคราว
โอ้โห จ้างคนมาทำหน้าที่ภรรยาแทนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ฟังดูอาจจะแปลกในยุคเราเนาะ
ครับ แปลกมาก แต่นี่ก็สะท้อนค่านิยมเรื่องความสำคัญของการทำบุญในสมัยนั้นจริง ๆ นะครับ ที่นางอุตรายอมเสียสละความสุขส่วนตัว แล้วก็ทุ่มเททรัพย์สินมหาศาลเพื่อการนี้เลย
แล้วก็ยังสะท้อนมุมมองเรื่องหน้าที่ภริยาที่ดูจะต่างจากปัจจุบันด้วยนะคะ
ใช่ครับ ที่สามารถจ้างคนมาทำแทนได้ในสถานการณ์พิเศษแบบนี้
แล้วคนที่นางอุตราไปจ้างมาก็คือนางสิริมานี่แหละค่ะ
อ๋อ นางเอกของเรานี่เอง
ใช่ค่ะ ด้วยค่าจ้างสูงถึงวันละ หนึ่งพัน กหาปณะรวม สิบห้า วันก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน กหาปณะ
โอ้โห
คิดเป็นเงินปัจจุบันก็ราวๆ เจ็ดสิบห้า ล้านบาท
เจ็ดสิบห้า ล้าน ไม่น่าเชื่อ
ทีนี้จุดเปลี่ยนสำคัญก็เกิดขึ้นวันหนึ่งค่ะ ขณะนางอุตรากำลังขมักเขม้นทำอาหารในครัวเตรียมถวายพระในวันรุ่งขึ้น
ครับ
สามีของนางมองลงมาจากปราสาท เห็นภรรยาเหน็ดเหนื่อยมอมแมม ก็ออดขำในใจไม่ได้
อ้าว ขำทำไมล่ะนั่น
ปรากฏว่านางสิริมาเห็นสามียืนยิ้มอยู่พอดีค่ะ ก็เกิดความเข้าใจผิด
เข้าใจผิดว่า
คิดว่าสามีพอใจนางอุตรามากกว่าตน ทั้งๆที่ตนสวยกว่า เป็นถึงนครโสเภณีชื่อดัง ความหึงหวงก็พลุ่งพล่านขึ้นมาทันทีเลย
อ้าว นี่เป็นตัวอย่างของกิเลสพื้นฐานเลยนะครับ คือความหึงหวงเกิดขึ้นได้ง่ายและรุนแรงจริง
ใช่ค่ะ แม้สถานการณ์ไม่น่าจะเกิดเลยเนาะ เพราะตัวเองก็เป็นแค่ภรรยาชั่วคราวที่ถูกจ้างมา
ๆ ครับผม ด้วยความโกรธและหึงหวงนี่เอง
นางสิริมาเดินเข้าครัวไปเลยค่ะ ไปตักเนยใสหรือเนยกีที่กำลังต้มเดือดๆในกระทะ
จะทำอะไรครับนั่น
ตั้งใจจะสาดใส่หน้านางอุตราให้เสียโฉมเลยค่ะ
โอ้โห ร้ายกาจมาก
นางอุตราเห็นเข้ารู้ทัน แต่แทนที่จะโกรธตอบนะคะ นางกลับตั้งจิตแผ่เมตตาอย่างแน่วแน่เลย อธิษฐานว่า หากข้าพเจ้าไม่เคยมีความโกรธเคืองในนางสิริมาเลยแม้แต่น้อย ขอเนยใสนี้จงอย่าทำอันตรายข้าพเจ้าได้
ครับ ตั้งจิตมั่นเลย
พอนางสิริมาสาดเนยเดือดๆเข้าใส่ ปรากฏว่าเนยนั้นเย็นลงเหมือนน้ำธรรมดาเลยค่ะ ไม่สามารถทำอันตรายนางอุตราได้เลยแม้แต่น้อย
โอ้โห น่าทึ่งมากครับ นี่คือพลังของเมตตาแล้วก็การไม่โกรธตอบ หรืออโกธะตามหลักพุทธธรรมจริงๆ
ค่ะ
การแผ่เมตตาที่ทรงพลังสามารถป้องกันอันตรายได้ แล้วการไม่โกรธตอบก็ดับไฟโกรธของอีกฝ่ายได้จริง
นางสิริมาเห็นเหตุการณ์อัศจรรย์ตรงหน้าก็ตกตะลึงเลยค่ะ ได้สติทันทีรู้สึกสำนึกผิดอย่างรุนแรง
ๆ ครับ คงช็อกไปเลย
ทั้งต่อการกระทำอันเลวร้ายของตน แล้วก็ต่อน้ำใจของนางอุตราที่จ้างตนมาดูแลอย่างดี พวกสาวใช้ของนางอุตราเห็นเข้าก็โกรธแค้น จะเข้ารุมทำร้ายนางสิริมา
อ้าว จะโดนรุมซะแล้ว
แต่นางอุตราห้ามไว้ค่ะ นางสิริมาเลยรีบกราบขอขมานางอุตราด้วยความละอายใจอย่างที่สุด
การให้อภัยหรือขมาเนี่ยเป็นคุณธรรมที่สำคัญมากนะครับ นางอุตรานี่แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่สูงส่งจริง ๆ แม้จะถูกปองร้ายแต่ก็พร้อมให้อภัย
นางอุตรายกโทษให้ค่ะ แต่ด้วยเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ก็เลยตั้งเงื่อนไขว่า การขอขมาเราคนเดียวคงไม่พอ เธอต้องไปขอขมาต่อหน้าพระพักตร์ของพระบิดาทางธรรมของเรา คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย
อ๋อ ต้องไปขอขมาพระพุทธเจ้าเลย
ใช่ค่ะ นางสิริมาก็ตอบตกลง ทั้งหมดก็เลยพากันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในวันรุ่งขึ้น
การให้นางสิริมาไปขอขมาพระพุทธเจ้าด้วยเนี่ย ผมว่าเป็นกุศโลบายที่ดีนะครับ เป็นการชี้ให้เห็นว่าผลของการกระทำไม่ดีเนี่ย มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่คู่กรณีเท่านั้น
ค่ะ
แต่มันอาจจะส่งผลกระทบต่อศรัทธา แล้วก็ความเข้าใจในธรรมะโดยรวมด้วย
พอไปถึงนางอุตราก็กราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ก็เลยทรงแสดงธรรมเทศนาโปรดค่ะ มีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี พึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ปัน พึงชนะคนพูดพล่อยด้วยคำจริง
ครับ เป็นคาถาธรรมบทที่คุ้นเคยกันดี
พอจบพระธรรมเทศนา ปรากฏว่าทั้งนางสิริมา นางอุตรา แล้วก็เหล่าบริวารที่ติดตามมา ต่างเกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันด้วยกันทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห บรรลุธรรมกันหมดเลย พระโสดาบันนี่คือผู้เข้าถึงกระแสแห่งนิพพาน เป็นอริยบุคคลขั้นแรกนะครับ
ค่ะ
ท่านเหล่านี้จะปิดประตูอบายภูมิ คือไม่ไปเกิดในนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอีกต่อไป แล้วก็จะบรรลุนิพพานอย่างแน่นอนภายในไม่เกินเจ็ดชาติ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
นี่แสดงให้เห็นถึงอานุภาพของพระธรรมจริง ๆ ครับ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้อย่างน่าอัศจรรย์ ไม่ว่าอดีตจะเป็นมาอย่างไงก็ตาม
นับจากวันนั้นนางสิริมาก็ตัดสินใจเลิกอาชีพนครโสเภณีโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
ครับ เปลี่ยนชีวิตเลย
เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง นางกลายเป็นอุบาสิกาผู้มีศรัทธาแรงกล้า อุทิศตนให้กับการทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอ โดยนางได้ตั้งสลากพัด
สลากพัด
ค่ะ คือการจัดเตรียมภัตตาหารอย่างประณีต แล้วก็มีปริมาณมากจำนวน แปด สำรับทุกวัน เพื่อถวายแด่พระภิกษุ แปด รูปที่จับสลากได้ แล้วก็หมุนเวียนมารับบิณฑบาตที่บ้านของนางทุกวันเลย
โอ้โห ทำบุญใหญ่ต่อเนื่องเลย การให้ทานของนางสิริมานี้เป็นการแสดงออกถึงความศรัทธา แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนะครับ
ค่ะ
แต่กระนั้นความงามอันเลื่องลือของนางก็ยังคงเป็นที่กล่าวขานกันอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วก็นำไปสู่เรื่องราวอีกบทหนึ่ง ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ากิเลสโดยเฉพาะความยึดติดในรูปกายภายนอกเนี่ย ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง แม้แต่ในหมู่นักบวชเองก็ตาม
ใช่เลยค่ะ มีพระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งได้ยินกิตติศัพท์ความงามของนางสิริมามาจากเพื่อนสหธรรมิก ก็เกิดความหลงไหลใฝ่ฝันอยากเห็นนางสักครั้ง
อ้าว เกิดเรื่องกับพระอีกแล้ว
พอถึงคราวที่ตัวเองจับสลากได้ไปรับภัตตาหารที่บ้านนางสิริมา ก็ดีใจมาก แต่โชคไม่ดีค่ะ คืนก่อนหน้านั้น นางสิริมาเกิดล้มป่วยกะทันหัน ไม่สามารถลุกมาใส่บาตรเองได้
ครับผม
เมื่อพระรูปนั้นไปถึงไม่พบนางก็รู้สึกผิดหวังอย่างแรงเลยค่ะ ขณะกำลังจะกลับ นางสิริมาก็ฝืนร่างกายที่อ่อนเพลีย พยายามลุกจากเตียงมาเพื่อเติมอาหารใส่บาตรให้พระด้วยตนเอง
จังหวะนั้นเองสินะครับที่เกิดเรื่อง
ใช่ค่ะ พระหนุ่มพอได้เห็นนางสิริมา แม้จะอยู่ในสภาพป่วยไข้ ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัว แต่ความงามตามธรรมชาติของนางก็ยังคงปรากฏเด่นชัด
ครับ ขนาดป่วยยังสวย
ทำให้พระรูปนั้นยิ่งเกิดความปฏิพัทธ์หลงไหลในรูปของนางอย่างรุนแรงเลย พอกลับถึงวัดก็ไม่เป็นอันฉันภัตตาหารที่ได้มา เอาแต่นอนรำรุงรำพันถึงภาพนางสิริมาอยู่ในกุฏินานถึงสามวัน
โอ้โห
จนข้าวในบาตรบูดเน่าเลยค่ะ
นี่คืออำนาจของกามราคะ แล้วก็ความยึดติดในรูปหรือรูปราคะนะครับ ถ้าสติและปัญญายังไม่แก่กล้าพอ แม้จะอยู่ในเพศบรรพชิต ก็อาจถูกครอบงำได้ง่าย ๆ เลย
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายในชีวิตของนางสิริมาค่ะ ในวันที่สามที่พารูปนั้นกำลังนอนเพ้อถึงนางอยู่นั่นเอง
ครับ
นางสิริมาก็อาการทรุดหนักและสิ้นใจลง
อ้าว เสียชีวิตแล้ว
ข่าวการตายของหญิงงามเมืองผู้โด่งดังแพร่สะพัดไปทั่วราชคฤห์เลยค่ะ พระเจ้าพิมพิสารทรงทราบเรื่องก็ไปทูลแจ้งแด่พระพุทธเจ้า
ครับผม
พระพุทธองค์กลับมีรับสั่งที่น่าประหลาดใจว่า อย่าเพิ่งเผาศพนาง แต่ให้นำร่างของนางไปตั้งไว้ที่ป่าช้านอกเมืองเป็นเวลาสามวัน
อ๋อ มีพระประสงค์บางอย่างแน่ ๆ พระพุทธองค์ทรงเห็นโอกาสที่ใช้เหตุการณ์นี้ เป็นเครื่องสอนธรรมครั้งสำคัญแน่ ๆ ครับ เป็นอุบายวิธีที่แยบคายมาก
ใช่เลยค่ะ ผู้คนต่างก็พากันไปดูศพของนางสิริมา ซึ่งจากที่เคยงดงามนะคะ ก็เริ่มเน่าเปื่อยขึ้นอืด มีน้ำเหลืองไหล ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว
ครับ สร้างความสลดสังเวช
ใช่ค่ะ แก่ผู้พบเห็น พอครบสามวัน พระราชาให้ตีกลองประกาศเรียกประชาชนมาชุมนุมกันณที่นั้น พระพุทธเจ้าเสด็จมาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์แล้วก็ทรงใช้ซากศพของนางสิริมาเป็นอุปกรณ์สอนธรรม
อสุภกรรมฐาน
ใช่ค่ะ ชี้ให้เห็นถึงอนิจจัง คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสังขาร แล้วก็อสุภะคือความไม่งาม ความเป็นของปฏิกูลของร่างกายนี้
การพิจารณาอสุภะแล้วก็อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นกรรมฐานที่ช่วยคลายความยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย แล้วก็ความเป็นตัวตนของเราหรืออัตตาได้อย่างดีเยี่ยมเลย
พระพุทธองค์ทรงตรัสถามมหาชนค่ะว่า เมื่อครั้งนางสิริมายังมีชีวิต ใครอยากได้นางต้องจ่ายถึง หนึ่งพัน กหาปณะ บัดนี้เราจะลดราคาให้ เหลือ ห้าร้อย ใครจะเอาบ้าง
เงียบสิครับ
เงียบกริบเลยค่ะ เหลือ หนึ่งร้อย เดียว ก็ยังเงียบ หนึ่งกหาปณะล่ะ ก็ไม่มีใครเอา
ไม่มีทาง
ถ้าอย่างนั้นให้เปล่าๆเลย ใครจะรับไปบ้าง ยิ่งไม่มีใครต้องการศพที่เน่าเหม็นนั่นเลยค่ะ
ครับผม
พระภิกษุรูปที่เคยหลงไหลนางสิริมา ก็อยู่ในที่ประชุมนั้นด้วย พอได้ฟังธรรมและเห็นสภาพความเป็นจริงอันน่าสลดใจของร่างกายที่เคยยึดติด ก็เกิดปัญญาสว่างวาบ ละคลายความยึดถือในรูปกายนั้นได้ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในทันทีเลยค่ะ
โอ้โห จากที่หลงไหลในรูปกายอย่างหนัก พอเห็นความจริงก็ปล่อยวางได้จนบรรลุอรหันต์เลย
ใช่ค่ะ
พระอรหันต์คือผู้บรรลุธรรมขั้นสูงสุด สิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิงไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ครับ
แล้วก็ไม่ใช่แค่พระรูปนั้นนะคะ ผู้คนในที่นั้นอีกจำนวนมาก ที่ได้ฟังธรรมแล้วก็พิจารณาซากศพในวันนั้น ต่างก็ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันกันทั่วหน้าเลย
โอ้โห คนอื่นๆก็ได้ด้วย
ว่ากันว่าเป็นหลักพันหรือห้าร้อยคน ตามแต่แหล่งที่มาของข้อมูลนะคะ แล้วก็มีบางตำรากล่าวเสริมว่า นางสิริมานั้นหลังจากตายไปได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นนิมมานรดี
ครับ
แล้วก็ได้ลงมาฟังธรรมในที่นั้นด้วย จนได้บรรลุธรรมขั้นสูงขึ้นไปอีก บางแห่งว่าบรรลุอรหันต์ในตอนนั้นเลยค่ะ
เรื่องราวของนางสิริมานี่สมบูรณ์จริง ๆ นะครับ ทั้งในแง่ของการเป็นตำนานที่สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็การเป็นกรณีศึกษาของการใช้ความตาย และความไม่งามเป็นเครื่องมือในการสอนธรรมะได้อย่างทรงพลังที่สุดเรื่องหนึ่งเลย
ค่ะ
มันเชื่อมโยงกับเรื่องของพระภัททวัคคีย์สามสิบ คน ที่ออกตามหาโสเภณีที่ขโมยของไป จนได้พบพระพุทธเจ้า แล้วก็บรรลุธรรมเหมือนกัน แสดงให้เห็นว่าแม้สิ่งที่ดูเหมือนไม่ดีงาม ก็อาจเป็นเหตุปัจจัยนำไปสู่สิ่งที่ดีงามที่สุดได้เหมือนกันนะครับ
เรื่องของนางสิริมานี่ครบเครื่องจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่จุดสูงสุดทางโลก การเผชิญหน้ากับกิเลส การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยธรรมะ ไปจนถึงการที่ความตายของเธอกลายเป็นบทเรียนล้ำค่าให้คนอื่น
ครับผม
แต่เส้นทางสู่การเปลี่ยนแปลงและการบรรลุธรรมของสตรีที่เคยอยู่ในวงการนี้ ไม่ได้มีเพียงนางสิริมาท่านเดียวนะคะ ยังมีอีกหลายท่านที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย
ถูกต้องครับ ยังมีสตรีอีกหลายท่านที่มีประวัติน่าศึกษามาก
แคว้นวัชชี
อ๋อ นางอัมพปาลี ผู้ถวายสวนมะม่วง
ใช่ค่ะ ตำนานว่านางเกิดผุดขึ้นใต้ต้นมะม่วงอัมพะ ก็เลยได้ชื่อนี้ นางมีชื่อเสียงแล้วก็ทรัพย์สมบัติมาก และเป็นผู้มีศรัทธาอย่างยิ่ง ถึงขนาดถวายสวนมะม่วงอันร่มรื่นกว้างขวางของตัวเอง ที่เรียกว่าอัมพปาลีวันให้เป็นวัดในพระพุทธศาสนาเลย
ครับ ถือเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ และเป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่งเลยนะครับ สวนอัมพปาลีวันเนี่ย
ใช่ค่ะ ภายหลังนางได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เกิดความเบื่อหน่ายในรูปกายและความไม่เที่ยง ก็เลยตัดสินใจออกบวชเป็นภิกษุณี และได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุด
โอ้ บรรลุอรหันต์เลย
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ นางยังมีบุตรชายที่เกิดก่อนออกบวชชื่อ พระวิมลกนทัญญะ ซึ่งท่านก็ได้ออกบวชและบรรลุเป็นพระอรหันต์เช่นกันค่ะ
การถวายสวนอัมพปาลีวันของนางอัมพปาลีนี่ เป็นการทำสังฆทานครั้งใหญ่ที่น่าจดจำมากเลยครับ แล้วการที่นางตัดสินใจสละชีวิตหรูหราออกบวชจนบรรลุอรหันต์ได้เนี่ย แสดงถึงความมุ่งมั่นและก็ปัญญาที่เห็นโทษภัยในวัฏสงสารอย่างแท้จริงเลย
ท่านต่อมาคือนางวิมลาค่ะ ท่านนี้เคยเป็นโสเภณีในเมืองเวสาลีเหมือนกัน
ครับ นางวิมลา
มีเรื่องเล่าว่านางเคยพยายามใช้มารยาหญิง ยั่วยวนพระมหาโมคคลานะ อัครสาวกผู้เลิศทางฤทธิ์
โอ้ไปยั่วพระมหาโมคคลานะเลยเหรอครับ
แต่ท่านไม่หวั่นไหวค่ะ กลับแสดงธรรมเรื่องอสุภกรรมฐาน คือความไม่งามของร่างกายให้นางพิจารณา
ครับ ใช้ธรรมะเข้าสู้เลย
นางฟังแล้วเกิดความละอายใจในพฤติกรรมของตน แล้วก็เกิดความเลื่อมใสในธรรมะอย่างมาก ก็เลยเลิกอาชีพเดิม ต่อมาได้ออกบวชเป็นภิกษุณี และบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุดค่ะ
กรณีของนางวิมลานี่แสดงให้เห็นถึงปฏิภาณและก็พระเมตตาของพระมหาโมคคัลลานะเลยนะครับ ที่ทรงเลือกใช้ธรรมะคืออสุภกรรมฐาน ซึ่งมันตรงกับจริตและก็ติดในรูปโฉมของนางพอดี
ค่ะทำให้เกิดผลได้เร็ว
ใช่ครับทำให้เกิดผลในการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วเลย
น่าสนใจมากค่ะ อีกท่านหนึ่งคือนางอัฏฐกาสี เรื่องราวของท่านนี้ก็พลิกผันไม่น้อยเลยค่ะ
ครับ เป็นยังไงครับท่านเนี่ย
เดิมเป็นธิดาเศรษฐีในเมืองพาราณสี แต่หนีตามชายคนรักไป แล้วกลับถูกทอดทิ้งกลางทางค่ะ
อ้าว โดนทิ้งซะงั้น
เพื่อความอยู่รอดนางก็เลยจำเป็นต้องเป็นโสเพณีหาเลี้ยงชีพ แม้นางจะมีชื่อเสียงหาเงินได้มากนะคะ แต่ชีวิตก็เต็มไปด้วยอันตราย มีคนคอยจ้องจะทำร้ายปล้นชิงทรัพย์สิน
ครับ ชีวิตคงลำบากน่าดู
นางรู้สึกเบื่อหน่ายมาก แล้วก็อยากจะออกบวชเป็นภิกษุณีมาก แต่ติดขัดตรงที่เดินทางไปเมืองสาวัตถีเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ เพราะเส้นทางเต็มไปด้วยโจรผู้ร้าย
อ้าว แล้วนางได้บวชไหมครับ ในเมื่อเดินทางไม่ได้
ได้ค่ะ ด้วยความเมตตาเป็นพิเศษเลยนะคะ พระพุทธองค์ทรงทราบถึงศรัทธาอันแรงกล้า และความยากลำบากของนาง ก็เลยทรงอนุญาตให้มีการบวชด้วยวิธีพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย
วิธีพิเศษยังไงครับ
เรียกว่าทูเตนุปสัมปทาค่ะ คือการส่งพระภิกษุณีผู้เป็นทูตไปทำการบวชให้ณที่ที่นางอยู่ได้เลย
โอ้โห บวชทางไกลได้เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งถือเป็นกรณีแรกและกรณีเดียวในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาเลยนะคะ หลังจากบวชแล้ว นางก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งยวด จนในที่สุดก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะครับของการปรับใช้พระวินัย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ผู้มีศรัทธา และก็มีความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง แม้จะมีอุปสรรคภายนอกก็ตาม
และอีกท่านหนึ่งที่เราจะกล่าวถึงคือนางปทุมวดี ซึ่งต่อมาเมื่อบวชแล้วได้ชื่อว่าพระอภยมาตาเถรี
ครับ อภยมาตา
คำว่าอภยมาตาแปลว่ามารดาของพระอภัย เพราะนางเป็นมารดาของพระเถระรูปหนึ่งชื่อพระอภัย ซึ่งท่านได้ออกบวชแล้วและบรรลุเป็นพระอรหันต์ไปก่อนแล้ว
อ๋อ ลูกชายเป็นพระอรหันต์ก่อน
ใช่ค่ะ เมื่อพระอภัยเถระเห็นว่ามารดายังหลงติดอยู่ในความงามและชีวิตทางโลก ท่านจึงกลับมาแสดงธรรมโปรด
ครับ โปรดแม่ตัวเอง
โดยเน้นสอนเรื่องกายคตาสติ คือการมีสติพิจารณารู้ทันในอาการต่างๆของร่างกาย แล้วก็เรื่องอสุภกรรมฐานเช่นกัน
ครับ เน้นเรื่องร่างกายเหมือนเดิม
นางปทุมวดีได้ฟังธรรมจากบุตรชาย แล้วก็เกิดศรัทธาอย่างลึกซึ้ง เห็นโทษเห็นภัยในสังสารวัฏก็เลยตัดสินใจออกบวชตาม และด้วยความเพียรพยายามนางก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุดค่ะ
จากเรื่องราวทั้งหมดนี้เราจะเห็นจุดร่วมที่น่าสนใจมากๆนะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของสตรีเหล่านี้คือ หนึ่ง การได้ฟังธรรมที่ถูกต้องจากพระพุทธเจ้าหรือพระสาวกทำให้เกิดปัญญาเห็นความจริง
อืม
ส สอง การเกิดความเบื่อหน่ายหรือนิพพิทาในชีวิตแบบเดิมๆที่เต็มไปด้วยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน
ค่ะ
สาม การมีศรัทธาหรือศรัทธาอย่างแรงกล้าในพระรัตนตรัย และ สี่ การลงมือปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง
ครบเลย
ครับ ทั้งการให้ทานรักษาศีลทำสมาธิ และก็เจริญวิปัสสนา โดยเฉพาะการพิจารณาความจริงของร่างกายหรืออสุภะจนเกิดผลคือการบรรลุธรรมในระดับต่างๆ ตั้งแต่โสดาบันจนถึงอรหันต์ โดยไม่ถูกจำกัดด้วยอาชีพหรือสถานะเดิมในสังคมเลยแม้แต่น้อย
สรุปคือมีถึงสี่ท่านที่บรรลุเป็นพระอรหันต์คือนางอัมพปาลี นางวิมลา นางอัฏฐกาสี และนางปทุมวดี หรือพระอภยมาตาเถรี
ใช่ครับ
ส่วนนางสิริมาบรรลุเป็นพระโสดาบันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับตามข้อมูลที่รวบรวมได้จากคัมภีร์แล้วก็งานวิเคราะห์ต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเกร็ดเสริมที่น่าสนใจอีกว่า บางท่านในกลุ่มนี้ยังเป็นมารดาของพระอรหันต์ด้วยนะครับ
อ๋อ อย่างเช่น
เช่น นางอัมพปาลี มารดาพระวิมลโกณทัญญะ นางปทุมวดี มารดาพระอภัย แล้วก็นางสาลวดี ซึ่งเป็นมารดาของนางสิริมา ก็เป็นมารดาของหมอชีวะโกมารภัจแพทย์ใหญ่ผู้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าด้วยครับ แม้หมอชีวะจะไม่ได้เกิดจากการแต่งงานแต่ก็ถือเป็นบุตร
โอ้โห เป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงกันน่าดูเลยนะคะ ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วคำถามที่ตามมาคือ แล้วมันมีความหมายยังไงกับพวกเราในยุคปัจจุบันคะ
ครับผม
แน่นอนว่าเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้ถูกบันทึกไว้เพื่อส่งเสริมหรือยกย่องอาชีพโสเภณีเนาะ
ไม่ใช่แน่นอนครับ
แต่เป็นการฉายภาพให้เห็นถึงศักยภาพอันน่าทึ่งของมนุษย์ ในการเปลี่ยนแปลงตนเอง การก้าวข้ามอดีต แล้วก็การเข้าถึงสัจธรรมได้ ไม่ว่าสังคมจะตีตราหรือมองพวกเขายังไง
ครับ
มันน่าจะช่วยสะกิดใจคนที่อาจเคยรู้สึกท้อแท้ หรือคิดว่าฉันมันแย่เกินไปแล้วคงทำดีไม่ขึ้นหรอกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่เลยครับ พุทธศาสนามีหลักการที่ชัดเจนมากในการจัดการกับความรู้สึกผิด บาปหรือตราบาปในอดีต
ค่ะ
หัวใจสำคัญคือการให้อภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้อภัยตนเอง
การให้อภัยตัวเองนี่สำคัญมาก
สำคัญที่สุดเลยครับ ซึ่งไม่ได้หมายถึงการลืมสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไปนะแต่คือการหยุดวงจรของความโกรธ
ค่ะ
ความขุ่นเคืองใจ ความรู้สึกผิดที่มันกัดกินตัวเอง ต้องเรียนรู้ที่แยกแยะ ตัวบุคคลในปัจจุบันออกจากการกระทำในอดีต เพราะตัวตนของเรานั้นมันไม่คงที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับ
แล้วมีหลักการที่เป็นรูปธรรมไหมคะสำหรับคนที่อยากจะก้าวข้ามความรู้สึกผิดในอดีต
มีครับ ในแหล่งข้อมูลสมัยใหม่อย่าง Study Buddhism เนี่ย เขาได้สรุปหลักการจากคำสอนโบราณ เรียกว่ากำลัง สี่ อย่าง Four Opponent Powers ในการชำระล้างผลของกระทำที่ไม่ดีในอดีตนะครับ
กำลังสี่อย่างมีอะไรบ้างคะ
ได้แก่ หนึ่ง. การรู้สึกเสียใจอย่างจริงใจ power of regret คือการยอมรับผิดและรู้สึกว่าไม่น่าทำสิ่งนั้นลงไปเลย แต่ไม่ใช่การจมปลักอยู่กับความรู้สึกผิดจนทำอะไรไม่ได้นะครับ
ค่ะ แค่รู้ว่าผิด
สอง. การตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะไม่ทำซ้ำอีก power of resolve คือการตั้งปณิธานอย่างจริงจัง ว่าจะพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะไม่ทำผิดพลาดแบบเดิมอีก
ตั้งใจใหม่
สาม. การกลับมายึดมั่นในเป้าหมายที่ดี power of reliance refuge คือการยืนยันทิศทางบวกของชีวิต เช่น การยึดถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง การตั้งใจทำความดี การพัฒนาตนเอง
หาหลักยึด
และ สี่. การลงมือแก้ไขหรือชดเชย power of remedy คือการพยายามทำสิ่งดีๆ เพื่อแก้ไขหรือชดเชยความผิดพลาดในอดีต เช่น การขอโทษ การบำเพ็ญบุญกุศลต่างๆ การช่วยเหลือผู้อื่น
ลงมือทำความดีชดเชย
ครับ ซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปที่เรื่องราวของสตรีที่เราคุยกันเนี่ย จะเห็นว่าพวกท่านก็ได้ใช้กำลังเหล่านี้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเลยนะ
จริงด้วยค่ะ
คือยอมรับอดีต
เสียใจ
ตั้งใจปฏิบัติธรรม
ตัดสินใจไม่ทำซ้ำยืนยันเป้าหมายดี
และอุทิศตนทำบุญ
แก้ไขชดเชย จนสามารถก้าวต่อไปได้สำเร็จ
เหมือนการไม่ยึดติดกับตัวตนในอดีตที่เคยทำผิดพลาดไปแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ มีแนวคิดที่อธิบายเรื่องนี้ได้ดีว่า ตัวตนไม่ใช่สิ่งคงที่ถาวร
อืม
คนที่เราเคยเป็นในอดีตมันผ่านไปแล้ว คนที่เราจะเป็นในอนาคตก็ยังมาไม่ถึง มีเพียงตัวตนในปัจจุบันเท่านั้นที่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะจิต
ค่ะ
ความทุกข์ส่วนใหญ่ที่เกี่ยวกับอดีตเนี่ยมักเกิดจากความยึดติดของเราเอง ที่ไปผูกมัดอยู่กับภาพของตัวตนในอดีต หรือการกระทำที่ผ่านไปแล้ว และไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว
สรุปแล้วแก่นแท้ของเรื่องราวที่เราเจาะลึกกันในวันนี้ก็คือ ศักยภาพในการเปลี่ยนแปลง แก้ไขและพัฒนาตนเองจนเข้าถึงเป้าหมายสูงสุดทางจิตวิญญาณเนี่ยมีอยู่ในมนุษย์ทุกคนจริง ๆ ครับ
ไม่ว่าจะมีพื้นเพอดีต หรือว่าภาพลักษณ์ทางสังคมยังไงมาก่อน ดังที่เราได้เห็นจากตำนานชีวิตอันน่าทึ่งของเหล่านครโสเพณีผู้บรรลุธรรมเหล่านี้นะคะ
ครับ
ซึ่งเรื่องราวทำนองนี้ก็มีปรากฏให้เห็นในประวัติศาสตร์ไทยเหมือนกัน อย่างเรื่องวัดคณิกาผลที่เยาวราชกรุงเทพ
อ๋อ วัดคณิกาผล
ใช่ค่ะ ซึ่งมีประวัติเล่าสืบต่อกันมาว่า สร้างโดยยายแฟง ผู้เคยเป็นเจ้าสำนักโสเพณีในสมัยรัชกาลที่ สาม
ครับ เคยได้ยินเรื่องนี้อยู่
หรือวัดกันมาตุยารามที่เชื่อกันว่าลูกหลานของยายแฟงเป็นผู้สร้าง ก็ถือเป็นมรดกรูปธรรมที่เชื่อมโยงแนวคิดเรื่องการสร้างบุญกุศล เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ให้ใกล้ตัวเราเข้ามาอีกค่ะ
ใช่ครับ สารสำคัญที่สุดที่อยากฝากไว้ก็คือ อย่ายอมให้อดีตไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาด ความสำเร็จ หรือคำตัดสินของใครมาจำกัดปัจจุบันและอนาคตของเรานะครับ
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือการฝึกฝนเมตตาต่อตนเอง การให้อภัยตัวเอง แล้วก็การไม่ปิดกั้นโอกาสตัวเองในการเริ่มต้นทำสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม
เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
เป็นไปได้เสมอครับ อาจจะเริ่มจากการให้ทานเล็กๆ น้อยๆ เหมือนที่นางสิริมาทำหลังบรรลุธรรม หรือการตั้งใจรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ในแต่ละวัน หรือแม้แต่การลองหาเวลานั่งสมาธิสงบๆ พิจารณาลมหายใจ หรือร่างกายของตัวเอง เหมือนที่นางอัมพปาลี หรือนางปฐมวดีได้ทำนะครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ งั้นในตอนท้ายนี้ขอทิ้งคำถามชวนคิดไว้สักหน่อยนะคะ
ครับผม
ถ้าสตรีเหล่านี้ ผู้ซึ่งต้องเผชิญกับทั้งกิเลสภายใน และการตัดสินจากสังคมภายนอกอย่างหนักหน่วง ยังสามารถค้นพบเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลงและบรรลุเป้าหมายทางจิตวิญญาณอันสูงสุดได้ แล้วมีป้ายหรืออดีตอะไรที่เราอาจกำลังแบกรับมันไว้อยู่เงียบๆ โดยไม่รู้ตัว และมันกำลังฉุดรั้งการเติบโต หรือพรากความสงบสุขไปจากชีวิตปัจจุบันของเราอยู่หรือเปล่าคะ
อืม น่าคิดครับ
และมีก้าวเล็กๆ อะไรบ้างที่เราสามารถเริ่มลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อค่อยๆ วางป้ายนั้นลง หรือเพื่อเริ่มต้นสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับชีวิตของเราเองและคนรอบข้าง ลองนำกลับไปใคร่ครวญกันดูนะคะ